มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมครับท่านผู้ชมฮะทางบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ นะครับเขามอบเข็มเกียรติยศและฉลองครบรอบ หก เดือนนะครับโดยเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่ผ่านมานะครับก็ตรงกับวันเกิดของของคุณหมอจอยดร.ปริยนันท์มงคลสุริยเดชนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายครับทุกท่านฮะมีพิธีมอบเข็มเกียรติยศให้กับนักธุรกิจ บีมอร์ ไลฟ์ นะฮะแล้วก็ต่อด้วยมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมฮะนี่ นะฮะอย่างที่บอกนะฮะช่วงบ่ายมีพิธีมอบเข็มเกียรติยศให้กับนักธุรกิจ บีมอร์ ไลฟ์ ช่วงเย็นเนี่ยมีงานเลี้ยงเพื่อมอบความสุขให้กับนักธุรกิจ บีมอร์ ไลฟ์ ด้วยนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จเนาะในระดับธุรกิจเครือข่ายก็มีบรรยากาศมาให้ได้ติดตามกันครับเชิญครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเกิดคุณหมอจอย ดร.ปิยนันท์ มงคลสุริยเดช นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ ฉลองวันเกิดครบรอบ ห้าสิบห้า ปี นำโดยพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรมุนี เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม กรรมการมหาเถระสมาคม มาเป็นประธาน ได้น้อมถวายภัตตาหารเพล ช่วงบ่ายมีพิธีมอบเข็มเกียรติยศให้กับนักธุรกิจ บีมอลไลฟ์ ที่ได้ตำแหน่ง Champion Mentor และ Ambassador พร้อมทั้งแถลงข่าวโปรเจกต์ในอนาคตเนื่องจากทางแบรนด์ของเรามีการทำโรงงาน โอ อี เอ็ม ของตัวเองอยู่แล้ว และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆธุรกิจมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ในวันนี้ทางแบรนด์จึงอยากสร้างธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่าย เพื่อสร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจอิสระ รวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจสร้างรายได้ โดยเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับตลาด และมีแผนธุรกิจที่ดี สามารถจ่ายผลตอบแทนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเข็มนะคะ วันนี้ก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำธุรกิจนะคะ เพียงแค่ หก เดือนก็มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ก็จัดงานในการมอบเข็มขึ้นมาค่ะ บริษัททำเครือข่ายนะคะ แต่ด้วยความที่เบื้องหลังนั้นก็คือมีบริษัทเป็นผู้ผลิต ยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปีทำให้ความสำเร็จในวันนี้นอกจากสินค้าแล้วเราก็มีทีมที่ดีด้วยค่ะ ทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีเช่นกันค่ะ สิ่งที่เราเชี่ยวชาญได้ด้านสมุนไพร เรามองว่ากาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟคือกาแฟเพื่อสุขภาพ แต่ทั้งนี้ต้องอร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเราทานอะไรทานกาแฟเพื่ออร่อยอร่อย แต่ว่าร่างกายเราได้ประโยชน์ในการที่ทำให้ร่างกายเรามีประโยชน์ในการที่ทำให้เราแก่ช้าลง และทำให้เราป่วยช้าลงค่ะ